สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงชญาศา คุ้มเถื่อน มาจาก KB กลุ่ม KB2 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกวินเทพแท่งทอง มาจากกลุ่ม KB2 แจ้งเตือนผ่านไลน์ครับ
อัตโนมัติคาน
อธิบายหลักการทำงานนี้ครับ อธิบาย
ถ้าดินแห้งน้ำจะไหลค่ะ
อ่า
ถ้าดินชื้นน้ำจะไม่ไหลค่ะ
และแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกว่าถ้าดินแห้งจะเปิดน้ำ แต่ถ้าดินเปียกจะปิดน้ำครับ
เป็นไง อ่า
เปิดนะไม่เปิดครับ
อ่า
นี่เปิดปั๊ม
ปั๊มน้ำทำงานไหม
ไม่ทำค่ะ
ไม่ครับ
อ่า
รัว สายลงยาง
อ่าตอนนี้เป็นดินอะไรครับ
ดินแห้งค่ะ
อืม แล้วดินแห้งเป็นไงสถานะเป็นไง
นะเปิดน้ำครับ
น้ำ ไหล
น้ำไหล
เปิดน้ำไหล แจ้งเตือนคำว่าเปิดครับ ออน ประโยชน์ของการทำงาน คือ แจ้งเตือนผ่านไลน์จะได้รู้ว่าดินเปียกหรือดินแห้งครับ ช่วยในการไม่ต้องมาดูว่ามันเปียกหรือมันแห้งครับ
จะได้ดูในโทรศัพท์ได้ค่ะ
กลุ่ม KB2 ขอขอบคุณครับ
KB2 ขอขอบคุณค่ะ